สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ฟ้าเบื้องบนยังภูมิใจในตัวคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเรามาเช็ค Energy นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบ ตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อ ในนามสกุล หรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ตัว K ตัว O ตัว L นะคะ Q G สองตัวสุดท้ายเป็นตัว U กับตัว D ค่ะ มาเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ พลังงานช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้าง ขึ้นใบแรกก็ สวยแจ่มมาเลยนะคะ The Magician นะ ตามด้วย Page of Pentacles นะคะ Eight of Cups ค่ะ ออกมาถึง2ใบเลย อุ๊ปส์ ขออนุญาตปิดไว้นิดนึง รอบที่แล้วเหมือนจะมีปัญหาสำหรับไพ่บางใบเลยต้อง หลอก AI นิดนึงนะคะ อีก2ใบเป็น The Lovers แล้วก็ Queen of Cups ค่ะ จะบอกว่าพลังงานดีมาก ดีตั้งแต่ใบแรกเลยนะคะ ช่วงนี้นี่ คุณจะ มี feel อารมณ์ feeling เหมือนมี passion มีความสุข มีความเชื่อมั่นในตัวเองกลับคืนมานะคะ อะไรที่ เคยมีปัญหาหรือว่าแม้แต่ใครที่กำลังจะ เผชิญปัญหา บางสิ่งบางอย่างอยู่ในขณะนี้ค่ะ ช่วงนี้กำลังใจของตัวคุณนะค่อนข้างดี คุณสามารถรับมือกับปัญหา คุณสามารถมองหาหนทางหรือว่า วิธีการนะคะ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะ พาตัวเองไปสู่ เป้าหมายที่คุณวางไว้ บางคนอาจจะ มี โปรเจกต์ มีงานใหม่ๆ มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการงานการเงินนะคะ หรือว่าแม้แต่ จะออกแนวไปทางการเก็บหอมรอมริบ การวางแผนในการลงทุน หรือว่า รายได้เพิ่มจากที่อื่น อะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานการเงินนะคะ ที่ คุณหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะลงมือทำเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณมี power มากๆเลย ความสามารถของคุณจะแบบ โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์นะคะ หรือว่า ถ้าอยู่ในที่ทำงานนะคะ ผลงานของคุณก็คือจะ ฉายแวว เฉิดฉาย แจ่มจรัสเป็นที่น่าจับตามอง อยู่ๆคุณจะกลายเป็นแบบคลื่นลูกใหม่ที่ใครๆก็พูดถึงหรือว่า บ้านเราเขาเรียกอะไรนะ underdog เราจำไม่ได้ถ้าใครจำได้บอกเราทีเนาะ เป็นอารมณ์เหมือนกับ ไม่คิดว่า เดี๋ยวนะ อะไรเกี่ยวกับม้าหรือเปล่า ม้ามืด อะไรประมาณนี้เนาะ เป็นม้ามืดอะ เป็นคนที่แบบอาจจะอยู่องค์กรมาอย่างเงียบๆ ไม่ได้ มีทีท่าว่าจะโดดเด่นอะไร แต่เหมือนแบบ คุณไปซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ โดยที่ทุกคนเห็นอีกทีก็แบบ เฮ้ย คือแบบความสำเร็จเริ่มเข้ามาลุมล้อมคุณละ หรือว่าคุณเริ่มมีชื่อเสียงอะค่ะ หรือว่า เพื่อนๆอาจจะไปเห็นคุณใน TikTok หรือว่าได้ยินผ่านจากคนอื่นน่ะ มีคนแนะนำมา มีคนพูดถึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือแบบอยู่ๆลูกค้าอาจจะถามถึงพูดถึงชื่อคุณขึ้นมาว่า อ๋อ เคย ได้รับ การบริการหรือว่าดีลงานกับคนคนนี้งานดีมากเลยทุกอย่าง perfect อะไรอย่างเงี้ย มันจะ ส่งผล หรือว่าเป็นแรงผลักดันให้กับคุณในเรื่องของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเลย นะ เราก็จะบอกว่า ช่วงนี้อะค่ะ เราได้ฟีลเหมือนอารมณ์เหมือนคนที่ใส่เต็มที่สู้ไม่ยั้งนะ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ในเรื่องของการงานก็จัดหนักจัดเต็ม ทำแบบเอาสุดอะ ทำเหมือนแบบเหมือนมีกำลังใจ เหมือนใจฟู เหมือนรู้สึกดี เหมือนกำลัง เจออะไรบางอย่างที่ตัวเองค้นหามานานก็ได้นะคะ หรือว่าแบบเป็นคำตอบให้กับตัวคุณอะกำลังจะทำอะไรเพื่อที่จะแบบคุณอาจจะลองทดลองดูก็ได้ค่ะว่างานนี้คุณรักไหม คุณชอบไหม ลองทำแล้วดีไหมนะคะ หรือว่าถ้างานที่ทำอยู่มันเริ่มอิ่มตัวแล้วอย่างเงี้ย เริ่มมองหางานเสริม เริ่มมองหาจ็อบใหม่ ตำแหน่งใหม่ หน้าที่ใหม่ บริษัทที่ใหญ่กว่า เริ่มหาอะไรที่ ท้าทายตัวเองมากยิ่งขึ้นน่ะ มันเป็นช่วงที่ คุณมีฟีลที่แบบ รู้ว่าความสามารถของตัวเองมีระดับไหน แล้วก็ รู้ว่าศักยภาพที่ตัวคุณมีค่ะ คุณสามารถเพิ่มสเกล ได้ขึ้นมากกว่าเดิมอีก จากถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเป็นแค่ อันนี้อาจจะอยู่ในความคิดของคุณนะคะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้เนาะ คือแบบคุณอาจจะคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นแค่ choice เป็นตัวเลือกของบริษัทหรือเปล่า แต่นับจาก ตรงนี้เป็นต้นไป ยูจะเป็นคนที่เลือกได้เลยว่าอยากอยู่บริษัทไหน อยากทำตำแหน่งอะไร อยากทำงานไหน อยากหยิบจับอะไร อยากทำอะไรให้กับตัวเอง อยาก หาความท้าทายใหม่ๆ หรือว่าอยากขยับฐานรายได้ให้มีมากยิ่งขึ้น อยากให้ตำแหน่งสถานะของตัวเองอะค่ะ ใหญ่โตไปตรงไหนก็ตามอะเหมือนช่วงนี้คุณลุยเต็มที่เลย ลุยโดยที่แบบไม่หันกลับมามองที่เดิมเลยนะ ไม่ใช่ว่า <laughs> คือได้ที่ใหม่แล้วลืมที่เก่า หรือว่าแบบเป็นฟีลลิ่งแบบเห็นแก่ตัวเลือกตัวเองไปก่อนนะ มันเหมือนกับที่อยู่อะค่ะ ก็ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วอะเริ่มสนุกอะเริ่มสนุก เริ่มมีความสุขที่จะ หาความท้าทายให้กับตัวเองนะคะ อันนี้มันเหมือนกับคนที่ ทำอะไรบางอย่างหรือว่าทำงานนะคะ เพื่อที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้แล้ว มัน เขาเรียกว่าอะไร ได้ basic standard ที่คนคนหนึ่งควรจะมีควรจะเป็นละ คราวนี้เหมือนเริ่มหาอะไรที่เป็นความสุขทางใจนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย บางคนจะ lucky in game lucky in love เนาะ คือเรื่องการงานก็ดี ในเรื่องของความรักก็ดีเช่นเดียวกัน ใครเป็นคนโสดมานานเนี่ย ช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ได้เจอคน ที่จะเข้ามาทำให้คุณใจฟูเนาะ ใจฉ่ำมีความสุขเลยล่ะ หรือว่าใครที่ อยู่ในมุมที่คลุมเครือมานานอะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณสามารถตัดโชะได้เลยแบบโอเค ทำใจได้ละ กับเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา กับคนเก่า กับใครบางคนอะ ความอาลัยอาวรณ์ ความคิดถึง ความท้อแท้ ความ เศร้า ความเหนื่อยที่เคยมีอะค่ะ ใน feeling ที่มันเป็น negative ทั้งหมดที่ผ่านมา มันเริ่มจางไปมากละ คุณเริ่มมีความสุขกับตัวเองมากละ มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีอยู่เลยนะ มันก็คงมีอยู่ แต่ว่า เหมือนคุณสนุกกับการงานมากเสียจน ไม่ได้ค่อยโฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เหมือนความรัก ก็จะวิ่งเข้าหาคุณละ เริ่มที่จะเดินเข้ามาหาคุณละเช่นเดียวกัน ถ้าใครมีคนที่คุยอยู่แล้ว ช่วงเนี้ยความรักจะเป็น โมเมนต์แบบเริ่มมีความลึกซึ้งมากขึ้น เริ่มขยับทำความเข้าใจเรียนรู้จักกันมากขึ้น ฐานะ หรือว่าความรู้สึก มันจะ ไม่ค่อยผิวเผินเหมือนที่ผ่านมาอาจจะไม่จำเป็นต้องจีจะเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่เหมือนแบบ อยู่ไปนานวันเริ่มรู้สึกปลอดภัยกับคนคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็น energy คร่าวๆของช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง random กันเนาะ ขออนุญาตวางไพ่นิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้พี่ไพ่ Oracle เนาะช่วยตอบคำถามด้วยสำหรับ Random วันนี้นะคะ ขนาดพี่ Oracle ยังขึ้นว่าเป็น Energy เลยแสดงว่าพลังงานช่วงเนี้ยไหลเวียนแบบดีมากๆ แต่ดีจริงๆนะ ดีทุกๆทางเลยดีทุกตรง พี่ไพ่ออกมาช่วย confirm ด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ Oh my god oops แป๊บนึงนะคะ <laughs> มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงขออภัยค่ะ Good Cheer นะคะ ว้าว เราไม่เคยเห็นไพ่ใบนี้เลย สวยจังเลย ว้าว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  โอ้ไพ่ดีจังเลยอ่ะ เหมือนมีนางฟ้าสององค์คอยดูแลคุณอยู่เลยเนาะ ดีจังเลย สีสวยมาก สีโปรดเราเลย Friendship นะคะ Oh my god อันเนี้ยเป็นไพ่ใบโปรดที่ <laughs> ถ้าใครดูเรามาพักนึงจะรู้ว่าเราจะรัก อะไรประมาณนี้เนาะ abundance abundance นะคะ โอเค ตื่นเต้นตกใจด้วย ไพ่สวยมาก energy คือแบบสีสวยงาม ความรู้สึกก็ดีงามนะคะ เราดีใจแทนใครที่เปิดมาฟังวันนี้จังเลย อยากให้มีโอกาส แบบคนอื่นหรือใครหลายๆคนได้เห็นหรือว่าได้รับ ถึงพลังงานตรงนี้เนาะ อย่างแรกนะคะ จะบอกว่าด้วยความเก่งของตัวคุณนะคะ เราคิดว่า คนที่อยู่รอบข้างคุณนะหรือว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ย ได้เห็นชัดเจนอยู่แล้วแหละว่า ศักยภาพของคุณนะคะ ในที่ทำงานก็ดีหรือว่าในการ ทำมาหากินอะไรของคุณก็ตามแต่เนาะความสามารถในการหาเงินก็ได้นะคะ อะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่จับต้องได้เนี่ย คุณมีความสามารถมากมายหลายด้าน แล้วก็มีความเก่งกาจเก่งชนิดที่ว่า สามารถพาตัวเอง ขยับขึ้นไปในจุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเป็น คนในหนึ่งในไม่กี่คนที่แบบ พลิกแพลงชีวิตตัวเองหรือว่าปรับเปลี่ยนตัวของคุณนะไปตามสถานการณ์ได้เสมอ จะไม่เป็นคนที่ถอดใจอะไรง่ายๆ หรือว่า ตกอกตกใจ หรือ ทุ่มเทพลังงาน มากจนเกินไปในช่วงที่แบบ อารมณ์มันสวิง พลังงานมันไม่นิ่งพอ หรือว่าเวลาที่จักรวาลเหวี่ยงอะไรบางอย่างมาให้อะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างจะมีสมาธิกับตัวเองนะคะ จะเป็นสมาธิสติสัมปชัญญะหรือว่าโฟกัสก็ได้เนาะ ค่อนข้างโฟกัสเรื่องอะไรที่เป็นหลักใหญ่ใจความได้ดี ไม่ค่อยไขว้เขวไปกับ สิ่งเร้าหรือว่าสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะถ้าเป็น อะไรที่แบบเข้ามาแล้วพยายาม ยุยงปลุกปั่นทำให้คุณไป ทำอะไรที่ไม่ดีอะหรือว่าแบบถ่ายเทไปอยู่ในจุดที่ มันไม่เอื้อกับตัวเองอะค่ะพาเช่นสมมติเนาะชัดๆแบบพาตัวเองไปดื่มเหล้าเมายาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเกินเบอร์เกิน limit หรือว่า มันย้อนกลับมาทำลายตัวคุณทีหลังอะ คุณจะไม่แตะเลย แล้วในความไม่แตะเนี่ย คุณก็ไม่ได้ ทำให้คนอื่นที่เขาทำเรื่องเนี้ยรู้สึกผิดด้วยนะคะ คือเช่นตัวเองเป็นคนไม่ชอบใช่ไหม สมมติว่าเป็นคนไม่ดื่มเป็นคนไม่สูบอะค่ะ แต่ก็แบบว่า ไม่ใช่ไปยืนด่าคนอื่นที่เขา ไม่ได้ทำไม่ได้เป็นเนาะ ก็เข้าใจว่า บางทีบางครั้งอยู่ในสังคมก็อาจจะต้อง ทำตัวประมาณนึง อาจจะดื่มบ้างนิดหน่อยพอเข้าสังคม แต่แบบ ให้ไป เขาเรียกอะไรอะ ไปสนุกไป enjoy กับอะไร dark dark อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยทำนะคะ ไม่ค่อยทำ มีโฟกัสในเรื่องดีๆที่แบบมั่นคงมากๆ โดยเฉพาะโฟกัสในเรื่องของเงินนะ หลายคนนี่จะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้ หรือว่าอาจจะแบบเป็นที่พึ่งของคนในบ้านก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่คนโตหรือน้องคนเล็กหรือคนกลางคนไหนคนไหนก็ได้ แต่คุณอะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้ และก็มักจะเป็นแบบนี้เสมอด้วยนะ บางที ไม่ใช่แค่ที่พึ่งอะแต่เวลาคนอื่นๆ หรือคนรอบข้างหรือใครก็ตามอะ เขามักจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณ เขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นเหยื่อ แต่เขารู้สึกว่าคุณใจดี มันก็จะมีบ้างที่แบบมิจฉาชีพหลุดเข้ามาเนาะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะเขาสัมผัสได้ถึงความใจกว้าง ความใจดี ความเป็นมนุษย์ของคุณอะ คือ กับคนบางคนนะคะ เวลาเขาทำผิดเขาจะไม่กล้าไปรบกวนคนอื่นอะ แต่ไม่ใช่บอกเอ้าแล้วทำไมกล้ามารบกวนกับเรา ไม่ใช่ว่าเขากล้าหรอกนะ แต่เหมือนแบบว่า เขารู้ว่าคุณจะต้องไม่ ตอกย้ำซ้ำเติมหรือทำให้เขารู้สึกผิดแน่ๆ เหมือนแบบคือ มันเป็น energy ที่เขารู้ว่ามาหาคุณน่ะ คือไม่จำเป็นที่ว่าการแก้ปัญหาจะต้องโยนเงินหรือว่า ทำอะไรให้ที่มันยิ่งใหญ่มากๆนะคะ บางทีบางครั้งอะ คนที่เขามีปัญหา หลายๆคนเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะ แต่เขาไม่มีกำลังใจ เขารู้ว่าถ้าเขามาหาคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาจะได้กำลังใจกลับไปแน่ๆ หรือกับบางคนที่อีโก้ตัวใหญ่ๆอ่ะ เขาต้องเดินเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคุณจะ มีความจริงใจในการ ใช้คำว่าอะไรดี วิจารณ์ ติ มันเป็นการติเพื่อก่อ ไม่ใช่ติให้เจ็บช้ำน้ำใจ คนมีอีโก้เนี่ย บางทีบางครั้งถ้าเขาอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีแต่คนยกยอสรรเสริญน่ะ เขาจะไปไหนได้ไม่ไกลมากอะเพราะไม่รู้กระทั่งว่าสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อะผิดหรือถูก แต่ถ้ามันมีสักแวบหนึ่งแล้วเขาคิดถึงคุณนะ แล้วเขาแบบ แบบ เริ่มอยู่ห้อมล้อมกับคนที่แบบว่า ใช้คำว่าอะไรดี เลียแข้งเลียขาไหม หรือว่าแบบประจบสอพอประมาณเนี้ย เขาเริ่มหาความจริงใจไม่ได้ ถ้าเขาเอะเอะเอะแล้วเขากลับมาหาคุณอ่ะ คุณจะพูดได้เป็นฉาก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 เลยว่า ต้องปรับตรงไหน ต้องแก้ยังไงนะคะ คือหรือเรียกได้ว่า ถ้าอยากให้ ชีวิตของตัวเองดีขึ้นอ่ะ จะเรื่องอะไรก็ตามแต่วิ่งเข้ามาหาคุณได้เลย เดินมาซบคุณก็ได้ ทำอะไรผิดก็มาซบเลยนะคะ คุณจะทั้งปลอบทั้ง ให้คำแนะนำ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้บางสิ่งบางอย่างดีๆกลับไปแน่นอน อันนี้เป็นแบบ ภาวะพิเศษที่ตัวคุณมีนะคะ ซึ่งสิ่งเนี้ยมันมาจากการที่คุณมีจุดเริ่มต้นจากหัวใจที่ดีนะคะ หัวใจที่ดี หัวใจที่ มีแต่ให้เนาะ เรียกว่ามีแต่ให้ก็ได้ มีแต่ให้ แล้วก็ความสามารถเยอะซะด้วยสิ ความสามารถเยอะ แก้ปัญหาได้นะคะ ในหลายๆรูปแบบ โดยเฉพาะปัญหาของคนอื่นเนี่ยบอกได้เลยว่าถนัดมากจริงๆ แล้วก็มอบความไว้วางใจให้กับคนอื่นๆได้ดีเลย คือแบบเขารู้ว่าเขาหนีร้อนมาพึ่งคุณอะ คุณจะให้ความเย็นอกเย็นใจให้เขานะคะ ความที่ คุณเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นๆได้ค่ะ นั่นย่อมสะท้อนถึงการที่คุณเป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเองได้เช่นกันนะคะ คุณรู้ว่าจะดูแลตัวเองยังไง เพื่อที่จะรู้ว่าจะต้องดูแลผู้อื่นยังไง ด้วยความที่คุณมีมิตรภาพดีๆเหล่านี้มากมายเชื่อไหม หลายคนเขาอาจจะเคยมองว่าไอ้นี่มันไม่บ้าก็โง่นะ คือแบบสิ่งที่คุณทำมันก็จะดูแปลกๆในสายตาคนอื่นนิดนึง ทักษะในการให้อย่างนี้ ทักษะในการดูแลคนอื่น หรือว่า ความรู้สึกดีๆ ความจริงใจที่แบบคุณให้คนอื่นไม่มีกักเลยเนาะ มันก็อาจจะดูแปลกในสายตาคนอื่นบ้าง แต่บอกได้เลยว่ายิ่งคุณให้คนอื่นมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็ยิ่งได้กลับมาในชีวิตแบบทวีคูณมากเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นเลยนะ เหมือนให้10ได้กลับ100ให้พันได้กลับหมื่นแบบ มันทวีคูณขนาดนั้น ซึ่งบอกก่อนว่าสิ่งที่คุณทำไปตอนต้นน่ะ ไม่ใช่ว่าหวังผลนะว่าอ๋อเดี๋ยวฉันจะได้คืน10เท่าอะไรเงี้ยฉันถึงทำ จริงๆจะบอกว่า หลายๆครั้งที่แบบคุณทุ่มเทใส่พลังงานใส่ใจกับใครบางคนน่ะ มันก็มีบางคนเหมือนกันที่เขาไม่เข้าใจไม่เก็ตนะ บางคนเขาเกลียดไปเลยก็มี หรือว่าเขาไม่ชอบไม่พอใจก็มี แต่บอกได้เลยว่า ผู้คนส่วนใหญ่จะรู้สึกดี แล้วก็ ในที่สุดอะคนที่เคยไม่พอใจ ถ้าเขากลับไปคิดดีๆหรือว่าไปอยู่ ในที่ที่ ไม่เจอความจริงใจในระดับเนี้ยเขาจะรู้เลย เขาจะโหยหาความจริงใจที่เขาเคยได้จากคุณ หรือว่าสิ่งดีๆที่เขาเคยได้จากคุณ แล้วก็บางคนเนี่ยจะรู้สึกผิดด้วยซ้ำที่ เคยมองว่าแบบอ๋อคุณเป็นคนแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เขาโกรธอะคือเหมือนแบบคุณไม่ได้ตามใจเขาเหมือนที่คนอื่นตามใจไง ก็เลยจะโกรธนิดนึง แต่เหมือนถ้ามานั่งคิดได้อะไรเงี้ยแบบ ที่ไม่ตามใจเพราะว่าแบบอยากให้เดินในทางที่ถูกต้องหรือเปล่า อยากให้ บางสิ่งบางอย่างมันดีขึ้นหรือเปล่า ในขณะที่คนอื่นเขาแค่เอออห่อหมกแค่นั้นเอง ไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณ คนคนนั้นดีขึ้นด้วยเนาะ แล้วก็ถามว่าคุณได้อะไรไหมจากการที่ทำแบบนี้ ก็ไม่ได้ได้อะไรสักหน่อยเหนื่อยด้วยซ้ำไปต้องมาเคี่ยวเข็นต้องมา บ่นว่ากล่าวนู่นนี่นั่นหนำซ้ำยังโดนเกลียดขี้หน้าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บอกได้เลยว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย จะเกลียดฉันจะอะไรก็ไม่สนเนาะหน้าที่ของคุณมีอย่างเดียวคือขัดเกลาตัวเอง แล้วก็ถ้าใครเปิดโอกาสให้เขาได้ เข้ามาแล้วจะบอกอะไรเนี่ยอนุญาตแล้วกันเนาะอนุญาตให้ขัดเกลาอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนแท้เลยแหละเนาะอยู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่คอยตักเตือนในเรื่องที่คนอื่นไม่กล้าทำนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือ คำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย